เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้จะมาสอนวิธีการ boost ไมค์นะครับ ให้มันแรงขึ้นนะครับ แล้วคุณลองคิดดูถ้าสมมติเราไปใช้ในเกมอย่างเงี้ยแล้วไปตะโกนใส่ไมค์ดังๆ <laughs> ก็อย่างแรกนะครับ เราเข้ามาดูตรงนี้นะครับ ปกติของเราจะเป็นเพิ่มไมค์แค่ประมาณนี้ใช่ไหมอ่ะ เราเข้ามาที่เลเวลอันนี้ ก็จะเพิ่มเพิ่มเสียงมาได้หนึ่งร้อยอย่างนี้นะครับ อันนี้คือความรับความกว้างของไมค์นะครับ ว่าไมค์สามารถรับกว้างได้แค่ไหนนะฮะ สมมุติอย่างนี้ลดลงมาก็จะได้แค่นี้นะครับ เราต้องพูดใกล้ไมค์จ่อปากอย่างนี้ถึงจะได้ยินนะครับ อันนี้คือผมเพิ่มสิบก็คือโอเคแล้วนะครับ แต่ถ้าเราเพิ่มไปสามสิบอีก อันนี้คือผมออกมาจากไมค์แล้วนะ แต่ก็ยังได้ได้ยินเสียงอยู่นะครับ โอเค ผมปรับไปที่เดิมดีกว่าอ่ะ ประมาณนี้นะครับ อันนี้คือระบบการทำงานของเสียง หรือว่าไมค์นั่นเองนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะไปเพิ่มไมค์ให้มันดังมากกว่าเดิมนะครับ อันนี้ของผมไม่ได้ยุ่งกับไอตัวซาวแล้วนะ ตัวนี้แล้วนะ ผมกดโอเคไปปิดไว้ อ่ะ ส่วนตัวนี้นะครับ ก็คือโปรแกรมที่ผมจะมาสอนให้ทุกคนเพิ่ม boost เสียงไมค์นั่นเองนะครับ เรากดเข้าโปรแกรมมาใช่ไหม แล้วก็จะเจอตัวนี้ เดี๋ยวผมจะสอนดาวน์โหลดทีหลังนะครับอันนี้สามารถเพิ่ม เพิ่มเสียงลดเสียงอย่างนี้เลยนะครับ ไอ้ผมยังไม่ได้ boost ตัวซาวเมื่อกี้นะ ก็เลยเสียงประมาณนี้ อ่ะ เดี๋ยวผมปรับประมาณแปด แปดจุดสองศูนย์ นะครับ เดซิเบล มาฮะ ถึงขั้นตอนนี้เดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีโหลดกันนะครับ อย่างแรกนะฮะ มันจะมีลิงก์อันนี้อยู่ใต้ description ของเรานะครับ ให้เรากด copy ไม่ใช่กด copy กดลิงก์เลยก็ได้นะฮะ แล้วเราจะมาอยู่หน้านี้ แล้วก็ให้กดไปที่ I am a human นะครับ ปิดไป กดแค่หน้านี้นะครับ มันจะเด้งโฆษณามานิดนึง ก็รอมันก่อนนะ get link อันนี้ แล้วก็ get link อีกทีนึง อ่ะ โอเค จะมาอยู่หน้านี้นะครับ ให้เรากดไปที่ตัวแรกนะครับ แปดจุดเจ็ด เมกะไบต์นะฮะ ปึ๊บ ก็รอนะครับ อ่ะ ได้ละ เราให้เรามาดูมุมมุมขวาบนนะครับ คือผมโหลดมาแล้วแหละ มันก็เลยขึ้นว่าวงเล็บหนึ่งนะ โอเค โหลดเสร็จแล้วนะครับ มันจะอยู่ที่ดาวน์โหลด ให้เราเข้าไปที่ดาวน์โหลดนะครับ ก็จะได้โปรแกรมนี้มานะครับ ให้เรากดเข้าไป แล้วก็ next I agree นะครับ แล้วก็ตั้งเบราว์เซอร์ที่เราจะเอาไว้เลยครับ ว่าจะอยู่ที่ไหน แต่ของผมได้ละผมติดตั้งเรียบร้อยแล้ว ติดตั้งมาแล้วก็มันจะสามารถใช้ได้ใช้งานได้เลยนะ นี่ผมกด cancel ไปก่อนนะครับ เรามากดดูตรงนี้ แล้วก็ไปดูที่นี่ฮะ ชื่อโปรแกรมของเขานะครับ กดเปิดมาตรงที่สามเหลี่ยมนะครับปึ๊บ มาดูว่ามีโปรแกรมอะไรบ้างให้เรามาดูตัวนี้นะฮะ config นะครับ อ่ะ ประมาณนี้นะครับ ให้เรากดเข้ามาแล้ว ให้เรากด yes ไปนะฮะ เพราะว่ามันบอกว่าเออ มันต้องติดตั้งไปที่ไมค์ของเรานะ ประมาณนี้นะครับ ให้เรากดตรงนี้ capture device แล้วก็เลือก จริงๆมันจะเป็นไม่ติ๊กถูกหมดเลยนะครับ ให้ผมติ๊กถูกหมดเลย เพราะว่าไอ้ที่มันขึ้นไมโครโฟนอย่างเงี้ยให้เราติ๊กถูกหมดเลยนะครับ อีกสองตัวนี้ผมเป็นโปรแกรมทำให้เสียงไมค์ดีขึ้นนะครับ ไว้คลิปหน้าเดี๋ยวผมจะมาสอนละกันนะครับ หลังจากติ๊กถูกแล้วให้เรากด close นะครับ โอเค มาอยู่ตรงนี้นะครับ เราก็สามารถปรับได้แล้วนะครับ เพิ่มมาสุดๆไปเลยนะครับ โอเค ก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับการ boost ไมค์นะครับ ใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ไว้มีประโยชน์ ไว้เดี๋ยวผมทำคลิปมีประโยชน์ขึ้นมาอีกนะฮะ โอเคครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม ไปครับ